ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 20 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 24 พฤษภาคม โดยล่าสุด กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในวันนี้ 20 จังหวัด ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ฝน 40% ของพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากร่องมรสุมกำลังอ่อน เคลื่อนผ่านตอนบนของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเล ยังคงมีกำลังแรงนะครับในวันนี้เป็นวันสุดท้าย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ